สวัสดีครับนี่พามาชมลูกสาวเก้าเจริญนะครับ3 เดือนนะครับ เบิ่ง กกหางลำคิงลำตัวนะครับ สวยครับ นี่ครับแม่เพิ่น แม่พันธุ์ ความสูง140บวกครับ นี่ครับ หนังหนาๆเบิ่งแผ่นหลังครับ ลูกสาวเพิ่นครับ เนื้อหนังมาเต็ม 3 เดือนครับ นี่ครับ สวยๆครับ สวยทั้งแม่ทั้งลูกครับ แม่มันผสมไปเลยครับ รอผ่านรอบ ผสมบิ๊กเบิร์ดเลยครับ นี่ครับให้เบิ้ง ลำโตลำคิง ลูกตัวที่สองครับ นี่ครับลูกสาว
ตัวนี้เอาเขาคอก อืม
ถ้าท่านใดสนใจ เดี๋ยวผมสิให้เบอร์โทรไว้ ถ้าเกิดราคาตรงกันเพิ่นก็แบ่งนะครับ แม่มันสถานะรอผ่านรอบนะครับ นี่ครับ เอาฝากไว้แค่นี้นะครับ